เราเสียงดังทำปาร์ตี้กันอะ
มียังมีแบบว่าลุกขึ้นมาแบบ
ลุกขึ้นมาดู
ได้ยังแบบ
แต่ไม่พู
ไม่ไม่ไม่ครับ
ใช่ค่ะ
เออแต่แววตามันไม่เปลี่ยนว่ะแววตามันยังดูมันยังดูโหดอยู่เลยว่ะแสดงว่าช่วงหลังๆก่อนที่เรามาเจอกันเนี่ยเราเราซ้อมเขาน้อยลงถูกไหมเพราะว่าเรามีหน้าที่การงานหรือว่าไปมหาลัยเราต้องเรียนถูกไหมแสดงว่าไม่มีใครทำแทนเราเลยเวลาเราไม่อยู่ไม่มีใครเลยดีกว่าใช่ปะ
ใช่
มีใช่
ปกติแล้วเขาอยู่คนเดียวเหรอหรือว่าเขามี
เขาอยู่กับเขาจะมีแมวที่ว่าเป็นพี่น้องกันกับเขา
แมว
ใช่
อยู่กับแมว
ใช่
ประเด็นผมอยากจะรู้ว่าเขาเรียนรู้เวลาเขาอยู่คนเดียวเขาเรียนรู้อะไรขนาดขนาดไหนแววตายังแข็งอยู่นะเออแต่เขายอมมองหน้าเนาะผมไม่แน่ใจว่าครั้งที่เราเจอกันเนี่ยพอผมมองหน้าเขาแล้วเขาหุเห่าผมใช่ปะ
อ๋อ
เอาเอา
ใช่ค่ะ
เออเออเออเดี๋ยวผมกำลัง flashback อยู่เห่าแล้วก็ทำท่าเหมือนไม่พอใจอาละวาดอาละวาดถูกปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่ารู้สึกคลิปแรกผมเช็คเช็คทุกคลิปแหละเวลาผมถ่ายไปผมรู้สึกว่าชาคิดเห่าเยอะมั้ง
จนต้องเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
ใช่ไหมอ่าโยกไปโยกมาแสดงว่าช่วงแรกเราฝึกเข้มข้นถูกไหม
เข้มเลยทุกวัน
คิดเนี่ยที่เราสังเกตว่าพอเราทำทุกวันเนี่ยครับเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าพอผมเนี่ยผมก็ยกมือผมก็รู้สึกนะว่ามันไม่เห่าประมาณกี่วันที่เรารู้สึกว่าเราปาร์ตี้ที่บ้านแล้วมันไม่ค่อยอาละวาดละ
สองอาทิตย์นะน่าสองอาทิตย์ได้
เดือน เออ
อันนี้คือเบาลงหรือหรือหายไปเลย
ซ้ำที่ดีขึ้น เบาลง เห็นเบาลงครับเบาลงขึ้นเลย
เบา ตอนแรกก็ประมาณสองอาทิตย์นี่ก็คือเบาลงแล้วนะคะแล้วทีนี้พอประมาณสักเดือนหนึ่งก็คือหายเลย
อ่ะฮะ
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
มีเป็นช่วงแต่ว่าเวลาปาร์ตี้ทีก็ค่อนข้างจะคึกครื้นอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่จะเสียงดังถ้า
อ่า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 
ก็เชียร์บอลกันเลย
เนี่ย
อ่าเฮโฮนะว่าพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราเฮโฮเนี่ยมันไม่เห่าละ
ไม่เห่าครับนอนอยู่เฉยๆ
แล้วก่อนหน้านั้นมันมันมันจะทำยังไงอะ
มันจะแบบ
โมโหเหรอ
มามามาแบบเกาะมาเห่าแบบ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหมือนกับเหมือนเหมือนเตือนเราว่าดังไปแล้วนะ
ให้หยุด
ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรานั่งกินข้าวกันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเข้ามาใต้โต๊ะแล้วก็จะเรียกให้เราไปเล่นกับเขาไป
ฮะ
จะไม่จำแบบไม่ให้เราอยู่ไอ้นี่เลย
คือ
อ่าไม่ให้เราอยู่กันเอง
แต่เดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ทำอะไรก็นอนนอนเฉย
ใช่ นอนอย่างเดียว
ไม่กล้าแล้วใช่ไหม
ๆไม่
ใช่
โอเคอ่ะ
คอยเงี้ยเจอเจอเด็กดีขึ้นนะครับปกติเจอเด็กเจอหน้าไม่ได้เลยจะเห่าอันนี้มีแบบหันไปมองแล้วก็เออเออแล้วก็ไม่สนใจแล้วพยายามเขาเหมือนเขาตัวเขาเองจะพยายามไปที่อื่นแทนนะครับ
กลับ ปฏิเสธแทนใช่ไหมแล้วก่อนก่อนเราอะไรนะใส่สายถูกด้านก่อนลูก
อ่าได้ได้ได้ครับ
อ่ะใส่สายถูกด้านก่อนครับเนี่ยพอใส่ถูกเรียนเห็นว่าหูเปลี่ยนเลยเห็นว่าใส่ถูกด้านหูเปลี่ยนเลยตอนแรกหูสามเหลี่ยมเห็นไหมว่าคือการใส่อะมีผลนะแสดงว่าเนี่ยเราเราไม่ได้ฝึกมานานจนเราเริ่มจำไม่ได้ว่าใส่ด้านไหนถูกหรือผิดหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วเราจำไม่ได้อยู่แล้วแต่เราใส่แบบคล้องด้านไหนก็เอาอย่างงี้ปะ
ใช่ ผมจำแค่ว่าไอ้นี่อยู่ข้างบน
เราจะต้อง
แต่พอถ้ามันอยู่ผิดด้านมันก็อยู่ข้างบนได้ไง
อ๋อ
เออนี่ต้องใส่อย่างนี้เวลาเราดึงเบาๆอ่ะมันจะมันจะจับจับแล้วปล่อยไวอ่ะเพราะเดี๋ยวน้องหมาต้องอยู่ซ้ายมือไงถ้ามุติเราใส่ผิดด้านแกพออยู่พอเราน้องหมาอยู่ซ้ายมือจริงๆอะครับสายมันจะทำงานไม่มันจะไม่ขอบมันจะไม่ทำงานไงเห็นป่ะพอใส่ถูกหูลู่เลยตอนตะเกียอยู่นั่งคุยกันอ่ะสามเหลี่ยมเห็นไหม นี่คือใส่มีผลนะไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ใส่ยังไงก็ได้นะหลายคนจะชอบคิดว่าใช้เชือกผมแล้วใส่ยังไงก็ได้ไม่ได้ใช้เชือกผมแล้วต้องใส่ให้ถูกด้วยแล้วดึงก็ต้องให้ถูกด้วยอันนี้ก่อนเรามาเจอกันเนี่ยเราได้กลับมาซ้อมบ้างไหมครับ
อืม ซ้อมครับซ้อมบ่อยไม่เกี่ยวกับสถานที่ใช่ไหมว่าต้องออกไปข้างนอกอ๋อ
เออ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่มีความจำเป็นต้องต้องต้องนอกข้างนอกอย่างนี้ครับ
ผมผมคิดว่าแบบต้องเอาไปกับให้เขาเจอสภาพแวดล้อมนั้นด้วย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหน้าบ้านในโรงรถได้หมดในตัวบ้านยังได้เลยแต่ก็ดูแล้วล่ะเพราะว่าตั้งแต่มาเจอผมมันไม่มีเห่าเลยเพราะว่ารอบที่แล้วรู้สึกจะเห่าจนแบบต้องดึงซ้ายทีขวาที
ใช่ ผมเอาแล้วก็เนี่ยครับเจอคนอย่างเงี้ยแบบเจอคนแบบเนี่ยเขาก็จะไม่เห่าแล้วครับดีขึ้น
ก็คือคือไม่เห่าแล้วใช่ไหม
แต่ว่า
นอนลงเลยนอนอย่างนี้เลย
เวลาเขาไปกับพ่อเขาค่ะเดินในหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะถ้าพ่อเขาเจอคนแล้วยืนคุยอย่างเงี้ยเขาก็นอนดีนะคะ
ปกติไม่ให้คุยเลยปกติก็เห่ากว่าที่จะ
ปกติก็คือจะเห่าค่ะ
ปกติเขาจะเห่าเห่าไล่ไล่ไล่คนที่คุยด้วยเหรอ
กว่าที่จะฝึก ใช่ครับ
ใช่
แล้วพุ่งไหม
พุ่งพุ่ง
พุ่งนิดนึงแต่ถ้าเด็กเขาจะกระโดดแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างนี้ครับเขาจะได้แค่เห่าไม่ค่อยเข้าไปกระโดดใส่
ตอนนี้ตอนนี้เขาไม่เห่าแล้วใช่ไหม
ไม่เห่าเลย
ไม่ค่ะนอนเลย
นอนลงนอนลงรอใช่ไหมโอเคตอนช่วงช่วงแรกๆเราวินัยน่าจะเจ๋งจริงน่าจะเข้มข้นมากเพราะว่าถ้าไม่เข้มข้นนะหมาไม่ปรับตัวอยู่แล้ว
นอนเลย
อ่ะเดี๋ยวเราลองดูถ้าวันนี้เราอยู่กันไม่ครบสองชั่วโมง
ได้
ก็แสดงว่าชาคิดพัฒนาดีครับ ให้ดีใจนะให้ดีใจได้สดแล้วกลับก่อน
ใช่ใช่
กระเดิบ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 จะเหมือนค่อยๆคาน
ไม่กระดึก ใช่
อันนั้นน่ะแสดงว่าเขาพยายามหาเหลี่ยมรู้สึกว่าไม่โดน control ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนั้นมีผลนะมีผลที่
ผมว่าแล้วผมผมผมยังคิดอยู่เฮ้ยมันเหมือนแบบมันเหมือนแบบมัน
control ไม่ได้ ค่อยๆไป
ใช่มัน
กับกับพ่อเขาอะค่ะสุดเชือกเลย
มันเหมือนห่วงอ่ะ ผมเลยชอบบอกเขาเฮ้ยเหยียบมาดีกว่ามั้งแล้วผมก็เลยจะมาถามครูเอกรอบนี้อีกทีด้วยครับว่าควรขยับมาไหม
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า ขยับควรจะอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือซ้ายอย่างเดียวเออ
ใช่ไหมผมผมคิดทีนี้ได้รู้
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราเราไปไปแก้จุดแรกด้วยจุดที่เราไม่มั่นใจในท่าเดินในท่าหยุดนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะ double lock เราก็เลยรอลองมาส่งกันบ้านดูว่าเจ้าชักชักคิดเนี่ยมันจะส่งมันจะตอบเราว่าอะไรบ้างนะเออแต่มองหน้ามันไม่เห่าจริงว่ะแต่ตามมันไม่ผ่านนะเว้ยอันนี้พูดพูดตรงๆเนาะ
ครับได้ครับพูดเลยผมก็อยากรู้เหมือนกัน
ตาไม่ผ่าน ตาไม่ผ่านแต่ว่าพฤติกรรมมันเหมือนยับยั้งชั่งใจได้อะ
ยับยั้งตัวเองอยู่ใช่ไหมตอนนี้
หักห้ามตัวเอง
คือมันมียับยั้งที่ความเชื่อเพราะหูมันลู่เห็นปะถ้าสมมติว่ามันไม่เห่า
มันก็เชื่อผมมากขึ้นใช่ไหมอย่างนี้
ใช่ใช่เพราะว่าหูหูมันผ่อนคลายเพราะว่าหูมันจะเป็นตัวบอกแต่เวลาเห็นไหมเวลาผมยกมือเท้ายกอะไรอ่ะตามันแข็งมากเลยนะเว้ย
เนี่ยเนี่ยจะมี
เสียงสองคืออุทธร อยากแต่ไม่กล้า แต่ถ้าสมมติว่าอยู่ๆแบบไม่เคยทำแล้วอยู่ๆสุ่มออกมาครับให้ทำ distract อะถูกแล้ว เพราะบางทีมันเป็นแค่การลองสุ่มถ้ามุดลองสุ่มแล้วเราเรารู้สึกว่า ไม่ได้ทำหรือเราลืมวิธีการทำไปอ่ะมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยสุ่มมาได้ผลเดี๋ยวคราวนี้มันจะเริ่มมากลับมาเรื่อยๆบางทีอาจจะเห็นนะว่าแบบมันดีเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์อยู่ๆแบบเฮ้ยอยู่ๆงี่เง่าโผล่มาอันนั้นคือการลองสุ่มดู
มีครับมีมีมีอันนี้มีมีครับมีผมรู้สึกอยู่
มีไหม อ่าแต่ถ้ามีแล้วเรารู้เราต้องแก้ไขอะไรเราไม่ต้องเราไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมันก็กลับไปสภาพเดิมอ๋อแต่ถ้ามุดมันลองสุ่มแล้วเราไม่รู้ว่าต้องแก้หรือไม่รู้ต้องทำอะไรครับสักพักอ่ะเดี๋ยวมันจะกลับมาร้ายเหมือนเดิม
อื
ตอนนี้ชักชักคิดอายุเท่าไหร่นะ
หนึ่งปีกับกี่เดือนนะจะจะจะ
หนึ่งปีกับ
เกือบสองยัง
เกือบจะสองแล้ว
หก
อ่า
หกปีครึ่งอะค่ะ
ปีครึ่งโอเคเดี๋ยวถ้ามุดในช่วงปีครึ่งขึ้นไปครับมันอาจจะเริ่มเก็บเกี่ยวประสบการณ์อ่ะเริ่มลองได้ไปว่าเดี๋ยวสองขวบจะอาละวาดอีกรอบไง
อ๋อ
เพราะว่ามันจะอาละวาดตอนหนึ่งขวบใช่ป่ะที่มีปัญหาหลักๆคือหนึ่งขวบแล้วเราก็เจอกันแล้วเราก็ทิ้งช่วงกันไปสักระยะหนึ่งตอนนี้มันขวบครึ่งถูกไหมตอนเกือบครึ่งเนี่ยมันก็เหมือนกันลองทุกวันอ่ะไอ้นี่ได้ป่าวะนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวพอสองขวบปุ๊บมันจะอาละวาดอีกสักโป้งหนึ่งถ้าเราทำไปเรื่อยๆต่อให้มันสองขวบอาละวาดโป้งหนึ่งเรารู้เราต้องแก้อะไรฝึกยังไงไม่ต้องไปกลัวครับแล้วมันก็จะดีอีกประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนสามขวบสุดท้ายถ้าสามขวบเอาชักชักคิดอยู่ปุ๊บมันจะไม่ก่อเรื่องเลยอีกสิบปีที่เรื่องชักคิดคือไม่ต้องทำอะไรมาละ
อืม
มันจะคงสภาพแล้วอยู่คุณแม่คุณแม่ก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรก็คือให้ข้าวให้น้ำเลี้ยงเฉยๆใช่ไหม
อย่างเงี้ย ให้ทำแต่ผมว่าเขาทำไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเขา
เขาก็พยายามทำแต่เขาอาจจะเก็บ่
ใช
เขาเอา
ไม่หมดโอเคพร้อมไหม
พร้อมครับ
โอเคลองดูครับ
ได้
ผมให้บ้านชักคิดนี่ผมให้กันบ้านไว้ เดินกี่รอบครับ
เดินรอบหนึ่งใช่ไหม
รอบเดียวเนาะไม่ใช่เซตใช่ไหม
ใช่ครับคนละรอบครับ
โอเคแสดงว่าตอนมาเรียนครั้งแรกไม่ยากเลยให้เดินแค่รอบเดียวโอเคอ่ะลองส่งกันบ้านดูเลยครับ ยังมีแอบแวะเล็กน้อยนะ ธรรมดาอยู่ที่บ้านนี่เดินต้องเดินกี่รอบถึงยอมนั่งครับหรือว่าแป๊บเดียว
แป๊บเดียวครับเดี๋ยวนี้แป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียว
ก็คือจะนั่งลงเลยถูกไหม
ใช่
ใช่ครับ เริ่มเหมือนที่คุณเอกบอกห้าวิบ้างสิบวิบ้างก็มีนะครับ
หมายถึงว่าที่มันรอแป๊บเดียวแล้วก็นั่ง
ใช่ครับมามาปุ๊บถึงปุ๊บแล้วก็นั่ง
แสดงว่าอยู่ที่บ้านง่ายง่ายกว่านี้
แล้วแต่ หลังๆเริ่มนอนนอนอย่างเดียวแล้ว
เอ้ยนอนยิ่งดีจริงๆนอนยิ่งดี
อ๋อ
โอเคนั่งหมอบรถ defense แต่คราวนี้อย่างที่บอกคือเรา control ไม่ได้ร้อยไม่ได้ร้อยคืออะไรคือตัวเขาครับไม่ได้อยู่ในโซนตรงนี้พอเขาลุกปุ๊บอะน้องซิมลองให้ดึงมายืนคู่กับเรา ตำแหน่งคู่เราเท่านั้น ดึงแล้วรีบหย่อนถูกทางไหนอย่างที่บอกไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่อย่างเงี้ยไม่โอนะเพราะว่าเขาอยู่หลบหลังเนี่ยเราต้องอย่างน้อยเวลาเขานั่งหรือหมอบอะให้ยืนอยู่ในตำแหน่งคู่กับเรายืนข้างกัน
ก็คือตำแหน่งเดียวเลย
ใช่เพราะว่าเราต้องการ control ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับให้เขารู้สึกว่าเวลาที่เขาลองแม้แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลองขยื่นออกจากตำแหน่งเนี่ยเรายอมไหมเนี่ยถูกอย่างนี้เลย perfect ขาเถิบนิดนึงครับ เจ็ดห้า เจ็ดห้าหนึ่งร้อยห้าสิบร่วมมือ
ก็คือ ถ้าเขาทับขาเราคือเราดึงขาออกได้อย่างไวเลยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเวลาเราถอยอ่ะเราถอยให้ประมาณหนึ่งเซนคือไม่ได้แบบไม่ได้ทำท่าเหมือนกลัวนิดเดียว
นิดเดียวเนี่ยเธอ เนี่ยเธอ
อ่าเห็นหูไหมอ่าคราวนี้เดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้นะครับอย่างที่บอกคือพอเราทำการบ้านมาเนี่ยเราเปิดใจให้เขายอมรับเราเนี่ยเราถึงจะเริ่มสั่ง double lock คำว่า double lock คือเวลาที่เราเดิน double walk เป็นทำเป็นแล้วอ่ะเราจะเอาตัวเนี้ยมาต่อยอดเราจะดูสภาพว่าอ่าชักชักคิดเนี่ยเขายอมเราจริงๆนั่งเองหมอบเองโดยไม่ได้คำสั่งนะครับเวลาเราทำเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราทำต่อมาเราต้อง support ชักคิดนิดนึงคือเราเวลาเราสั่งนะครับเราต้องยืน smart smart เพื่อเวลาชักคิดมันแอบมองเราเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเราอ่ะสมดุลต่อว่าเราคุยกับมันดีจะตัวเราอ่อนๆเนี่ยน้องหมาจะตีว่าเอ้ยอ่อนแอดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้อย่าเพิ่งสั่งนะเราจะสั่งก็ต่อเมื่อเขาอยู่ในจุดตำแหน่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะอย่างเงี้ยหันทางไหนผมไม่ซีเรียสอย่างเงี้ยคือร่วมมือห้าสิบแต่ถ้าเดินตำแหน่งคู่กันเนี่ยโอเคเลยเวลาเราสั่งนะครับเราสั่งได้เลยนะคอยแล้วเราทำอย่างนี้นะครับคอยขยับ กลับ แล้วเวลาชมนะครับก็ชมเก่งมากนะครับลองดูก่อน คอย
ขวาแล้วนะครูเอก
ใช่ครับ สั่งก่อนสิ
อ๋อ
อ่าสั่งก่อน คือให้เราบอกเขาคอยแล้วเราค่อยๆไปเป็นจังหวะเราสนใจเรื่องจังหวะ
อ๋อ
เราไม่ต้องรีบไม่ต้องเสียงดุ
ใช่ครับ
กลับแล้วก็ชมเก่งมากแต่เวลาให้รางวัลอ่ะผมแนะนำว่าให้เสียงเป็นเสียงบิด มันจะได้รู้ว่ามันมาถูกทางเพราะสุนัขจะชอบเสียงสูงนะครับแล้วก็เมื่อกี้พอเราลุกปุ๊บแล้วมุดเขาไม่ไว้ใจหรือเขาลุกตามเนี่ยเห็นปุ๊บอะบอกชักคิดว่าไม่หนึ่งทีแล้วเรากลับที่เดิมรอเดี๋ยวเราจะรอนะครับรออีกหนึ่งนาทีรอดูเขานั่งหรือหมอบไหมอันนี้ถือตำแหน่งก็ยังไม่ยังไม่คมนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะน้องซิมยืนตรงเนี้ยผมที่ผมสังเกตคือตัวมันอะขยับมาอย่างนี้
ใช่
ให้ยืนคู่กัน ใช่อย่าให้เขารู้สึกว่าเขามีเหลี่ยมกับเราได้คือแบบเอ๊ะฉันปฏิเสธได้ไหมเห็นไหมน้องน้องซิมไม่ทันก็เห็นปะว่าจะมาหลบอยู่อย่างนี้อ่าถ้าเขาจะนั่งหรือหมอบเขาต้องยืนคู่กับเราในตำแหน่ง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมสนใจเรื่องความคิดว่าเราคุมเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมจังหวะหนึ่งเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนจังหวะที่สองชักคิดจะตอบอะไรเราเนี่ยเขาจะสามารถตอบได้แค่อยู่ตรงตำแหน่งที่เราเลือกแล้วแต่ว่าชักคิดเขากำลังรู้สึกว่าเขามีกี่เปอร์เซ็นต์ในการงัดกับเรา
อืมแสดงว่าถ้ากลับไปหลังจากนี้ถ้ามันมีอะไรเกิดนอกจากนี้แสดงว่ามันเริ่ม
งัด
โอเค
เริ่มฝึกอะวิธีของผมอะเราจะฝึกเขาก็ได้เช้าเย็นเองแต่พอเขาทำผิดนี่คือจังหวะสำคัญมากฝึกเท่าที่จำเป็นผิดไอ้นี่ถึงโดนฝึกเท่านั้นคือมันจะไม่มีความเครียดมากอะเราก็ไม่เครียดเราไม่ต้องฝึกหมานานส่วนหมาก็ไม่ต้องทนเลยนานๆน้องซิมเดินให้ผมหนึ่งรอบครับไปเลยดึงหรือเบียดเนี่ยพยายามอย่าโดนเขาเบียดหรือดึงใช่เฮ้ยเดินอย่างเงี้ยสวยเลยใช่ถูกสวยมาก perfect เห็นปะลงมือห้าสิบ คอย
คอย
ขยับ กลับ ชมเก่งมาก
เก่งมาก
สิ่งที่ผมสนใจนอกจากจะนั่งหรือหมอบเองแล้ว eye contact ครับจะเห็นว่ามันบิดห้าสิบถูกป่ะเมื่อกี้มันหยุดมันก็หยุดอย่างนี้แต่พอมันจะนั่งมันจะยอมแพ้น้องซิมอ่ะ อ่าแล้วเวลาสั่งคอยตะกี้ ถ้าสมมติว่าน้องหมาไม่ลิงก์หรือไม่โดนมันจะไม่ยกหน้ามองครับมันอาจจะต้องทำท่าเฉยๆน้องซิมก็ขยับไปขยับมาแล้วมันต้องไม่ใส่ใจแต่ตะกี้ต้องสังเกต แสดงว่าเวลาที่เราสื่อสารกับเขาโดนแล้วดูหู หูต้องลู่ตลอดเวลาเห็นปะผ่อนคลาย เวลาเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราจะดูไอ้เจ้าชักคิดด้วยว่ามันตอบอะไรเรามันต้อง reaction มันต้องมีเพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่เรากำลังสอนมันหรือสื่อสารกับมันอ่ะไม่ fail ไม่พลาดเดี๋ยวน้องซิมลองทำอีกทีนะครับคอยขยับไปด้านข้างครับ
คอย
ขยับ eye contact กลับชมเห็นไหม
เก่งมาก
นี่คือ eye contact มันต้องมีตัวนี้ต้องยกหน้ามองหมาต้องเฉลยว่าปลดล็อก อ๋อยังไงเหรอวันนี้ให้แบบนั่งแบบทำคอยไล่ชักคิดมันกันมองพื้นอะไรเงี้ยไม่เอานะเราจะไปอีกมุมนึงก่อนนะครับเพื่อให้เรารู้ก่อนนะมีมุมไหนบ้างนะชักคิดนอนตรงนี้นะครับหันอย่างที่บอกชักคิดหันด้านไหนไม่สนใจ
ได้ครับ ได้ครับ
คอยปุ๊บขยับมาอย่างนี้ ขยับกลับ แล้วก็ชมเก่งมาก
คอย
ขยับเนี่ย contact เห็นไหมกลับ ชม
เก่งมากไม่
อ่ามีอีกเรื่องนึงคราวนี้อ่าถูกอ่าอันนี้เป็นเรื่องของจังหวะแต่แต่ทำถูกน้องซิมทำถูก เวลาเรากลับมาให้เราใจเย็นนิดนึงว่าเวลาเราชมอ่ะแล้วมันลุกสวนไหมถ้าลุกสวนเดี๋ยวมันจะเข้าใจว่าให้รีบลุกได้แต่เมื่อกี้น้องซิมทำถูกเห็นลุกปุ๊บแล้วบอกไม่ถูกต้อง
อ่าคอย เก่งมาก
ถูกเห็นไหม eye contact อ่าผมสนใจตัวนี้ ผมสนใจความร่วมมือของสุนัขนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราต้องเดิน leader walk เป็นทำมาก่อนเปิดใจมันก่อนสุนัขถึงจะมีตัวนี้ให้ลิงก์นะครับเพราะฉะนั้นคือเลยเป็นที่มาว่าทำไมต้องทิ้งการบ้านไว้
อ๋อ
ไม่เหมือนครูเอกไม่ครูเอกมึงไม่สอนทีเดียวให้มันจบจบวะ
อ่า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 
อ่ามันไม่ได้มันต้องใช้เวลาอ่ามันเลยเป็นที่มาว่าเราต้องส่งการบ้านกันก่อนแล้วเรามาเจอกันอ่าแล้วมุดบ้านไหนทำการบ้านมันน้อยเนี่ยประโยชน์ของเจ้าของก็จะน้อยลงตามแต่ถ้าทำมาปุ๊บมันจะเห็นภาพครับคราวนี้เราเดินมาด้านหน้าอย่างนี้ face to face อย่างนี้เนาะครับแล้วก็ชมเก่งมากส่วนมันหันทางไหนเราไม่ได้ซีเรียสเราก็มาแค่ข้างหน้าส่วนก็อยู่ที่ก้นมันโอเคลองดูครับคอย
คอย
ขยับ กลับเห็นหูไหมลูก ชม
เก่ง มาก
eye contact อ่ามันต้องมีการตอบรับไม่ใช่แบบคอยมองรถอยู่หูก็ไม่ลูกขยับกลับชมเก่งมากอยู่ท่าอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่โดน
แล้วถ้าเป็นหูลู่อย่างเดียวนี่คือ
หูลูกก็ยังโอเคครับแต่ความ reaction ที่มันเยอะขึ้นอ่ะขึ้นอยู่กับตัวมันอ่ะมันให้ความร่วมมือกี่เปอร์เซ็นต์แต่ถ้ากลับมาชมปุ๊บมองอ่ะอย่างเงี้ยแสดงว่า impact โดนทำไปแล้วเนี่ยแล้วหมาไม่ขยับอ่ะบางทีเราก็จะมองเป็นห้าสิบ ห้าสิบนะบางทีมันอาจจะขี้เกียจ ไม่มีสัญญาอะไรเลยผมมองเป็นขี้เกียจผมไม่ได้มองว่าเจ้าของ
<laughs>
control ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีหูลูกมีการมองอ่าแสดงว่ามันรับรู้ ข้างหน้าอ้อมหลังเขานะพอครบรอบชมเก่งมาก
คอย
เนี่ย eye contact เห็นนะ ครบรอบแล้วค่อยชมนะ
เก่งมาก
จับตัวเขาลูบหัวก็ได้ลูบตัวก็ได้สองครั้งหนึ่งสองโอเคไหม
ครับได้
โอเคโอเคอันนี้อ่ะอันนี้ก็เห็นอะไรหันร่วมมาร่วมมือร้อย พอมีใจกูร่วมมือเองเลยไม่ต้องไปบิดท่าโอเคป่ะอยู่ๆแม่งก็หันมา
เออ อยู่ๆก็หามา
ใช่ใช่เห็นหูไหม
แล้วก็นอนแล้วก็นอนต่อด้วยไม่ลุกด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอย่างที่บอกนะครับการหันไม่มีความว่าบังเอิญมาร่วมมือให้ตายก็หันทางเดียวกับเราอันนี้ชัดมากอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีว่ามันหันมาเองเห็นไหมหันแบบหันแบบไม่ลุกด้วย
อ้าว ใช่ แล้วไม่ลุกด้วยมันกระเด็น
เออหันก็ไปมาแล้วดูหูครับอ่าเห็นไหมหูก็ต้องรู้ซิมนะครับทำรวบยอดจะได้รู้ว่าจังหวะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะทำฟูเลยแล้วกันเดี๋ยวน้องซิมเดินหนึ่งรอบปุ๊บกลับมาปั๊บพอเขานั่งหรือหมอบปุ๊บเราจะสั่งคอยขยับข้าง
ได้ครับ
ข้างหลังข้างหน้าแล้วเดินวนโอเคไหมอ่ะไปเลยครับฟูเลย น้องซิมเดินไม่ตรงนะจริงๆแล้ว น้องซิมต้องเดินผ่านตรงนี้มา
อืม
พอกลับตัวแล้วพอมันเดินไม่ตรงปุ๊บความหมายมันจะเปลี่ยนเล็กน้อยครับ
ลงลง
แล้วรอ นั่งหรือหมอบปุ๊บเราจะสั่งทันทีอันนี้เราก็วัดกันว่าเขาจะเลือกเสียงปอมหรือเลือกน้องซิมแต่ถ้ามันนั่งท่านี้จะสวยมากเลยนะเพราะมันตรง แล้วก็หูจะสัมพันธ์กับสิ่งที่เขาสนใจนะครับเพราะปอมเสียงปอมอยู่ฝั่งโน้นจะเห็นหูสามเหลี่ยมรอเขาลืมตัวปลดล็อกนะครับ เราถึงค่อยสั่งนะเสียงปอมมาปุ๊บมันยากขึ้นมาอีกละ
หายหมดเลย
เออ ปึ๊บสั่งคอยเลยครับคอย
คอย
ด้านข้างขยับ กลับ ชม
เก่งมาก
สั่งคอยก่อนคอย
คอย
ด้านหลังครับที่ร่วมมือร้อยขยับกลับ ชม
เก่ง มาก
eye contact คอยด้านหน้า
คอย
ขยับ face to face กลับ ชม
เก่งมาก
เดินวนครับ
คอย
เป๊ะสวย
เก่งมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าชมอีกทีหนึ่งแล้วไปหาน้องบี
เก่งมาก
อ่ะเดินไปหาน้องบีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพักหนึ่งนาทีเดี๋ยวให้น้องบีเล่นบ้างทำบ้าง
เล่นเลยค่ะ
ต้องเรียกว่าเล่นบ้างเพราะน้องบีเพราะน้องบีมีกระเทิบกระเทิบไง แต่จริงๆได้อานิสงส์จากพวกเธอฝึกแหละถ้าเธอไม่ฝึกไปนะมันก็ต้องทำนิสัยเดิมๆไปใช้กับเขาอ่ะหรืออาจจะมีแบบกล้าเห่ากล้าลองขู่ดูอย่างเงี้ยเวลาคนโดนอ่ะแล้วเขาเหวออ่ะเขาก็ไปเนี่ยก็จะได้รีบเอาสอบแล้วเออยังแล้วยังเห่าในรถอยู่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่แล้วครับ
ก็ตามที่ผมแนะนำถูกไหม อ่าแล้วมันมันดีตั้งแต่ครั้งแรกเลยหรือว่ามันก็ค่อยดีขึ้น
ดีเลยนะ
มันค่อยค่อยค่อยๆดีขึ้นด้วยค่ะ
อ่า
เบาลงเบาลงจนตอนนี้เท่าไม่ต้องไอเชือกคล้องทำที่ผมแนะนำไม่ต้องแล้วใช่ปะ
ใช่ ไม่ต้องอ่ะ
โอเคยังดีจะได้ขับรถสบายหูไม่งั้นมันเห่าตลอดตรงนี้นะถ้าน้องบีทำได้รอบเดียวผ่านพอเลยดู
ใช่
น้องซิมเขาซ้อมมาให้แล้ว อ่า ไม่ล้ำหน้าปลายเท้าอยู่ซ้ายมือนะครับแล้วก็เขายืนนิ่งๆสองวิอย่างเช่นหนึ่ง สองปุ๊บน้องบีกำลังหันไปได้เลยค่ะตรงเส้นกับตรงเส้นนะครับเนี่ยหูลู่ก็ได้อยู่นี่นะ รอนะครับหย่อนนิดนึงไม่ล้ำหน้าปลายเท้าอยู่ซ้ายมือรอเขานั่งหรือหมอบปุ๊บเราจะสั่งทันทีสั่งเสร็จปุ๊บคอยด้านข้างด้านหลังด้านหน้าแล้วเดินวนนะโอ๊ยไม่ทำละอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ผลหรอกแต่น้อยน้อยมากครับนั่งหมอบรถ defense โอเคได้อยู่ได้อยู่อันนี้แต่หนูไม่ทันมันอันนี้ล้ำหน้าหนูห้าสิบไม่เป็นไรแต่ให้น้องบีรู้จังหวะก่อนเดี๋ยวเราจะทำอีกรอบสองค่อยเก็บรายละเอียด
คอย
ขยับ กลับไม่
ไม่
อ่าอันนี้แสดงว่ามีความแบบลองของ
ความไม่เท่าเทียม
เจ็ดห้า ถกขาก่อน อ่าแล้วค่อยสั่งคอย
คอย
ขยับ กลับ ชมเสียงสูงเก่งมาก
เก่งมาก
ขยับใช่กลับ ชมเสียงสูง
เก่งมาก
ด้านหน้านะครับ face to face ถูกไม่
ไม่
กลับที่เดิมถ้าเตรียมพร้อมรอชักคิดตอบว่ายอมไหมบางทีมัน
เฮ้ย
อ่าเนี่ยร่วมมือร้อยเองเห็นไหมคอยด้านหน้าค่ะ
คอย
ขยับ กลับ ชม
เก่งมาก
อ่าเดินบนคอย
คอย
ลองดูเดินบนเลยลูกเออ ใช่ ผมรู้ได้ eye contact นะ
เก่งมาก
กลับตัวสองที หนึ่งสอง
เก่งมาก
เจยืนสมาธิสมาธิขยับไปนิดไปนัดนะอ่าดอมแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์คอย
คอย
ขยับด้านข้างค่ะนับสาม eye contact คือตรงนี้
เก่งมาก
อ่าไปต่อเลยคอย ลืมคำสั่งคอยป่ะลูกน้องวีกลับมาคอย
คอย
เออ จังหวะสำคัญที่สุด สามกลับนะชม
เก่งมาก
สั่งก่อนคอยอ่าด้านหน้านับสามแล้วค่อยเข้านะคะ
คอย
eye contact เริ่มมาแล้วลองติด
เก่งมาก
เดินวน
คอย
นี่ไง eye contact เห็นปะจะมาจากการฝึกซ้อมครับไม่
ให้ตัวเธออย่าอ่อน
ไม่
กับท่า standby แล้วเราจะแก้เฉพาะเดินวน รอน้องหมายอมรับนั่งเองนะครับพักแบบไหน
ว่าหักเนื้อติดเนื้อเลยอะค่ะ
หมอหมอหมอเขาให้พักนะ
อ๋อแบบหลุดมาทั้งยวงเหรออ๋ออ๋องั้นงั้นว่าอันนี้เธอว่าเล็บเล็บหักแบบจริงจังหรือว่า
ใช่
ใช่
เล็บหักปลายๆอ่ะสั่งคอยเดินวนค่ะ
คอย
นี่ร่วมมือร้อยเองนะไอเนี้ยคือ eye contact คือตัวนี้ เวลาเราทำอะไรน้องหมาต้องหูลู่แล้วสนใจเก่งมากจับหัวสองที่
เก่งมาก
รางวัลใหญ่หนึ่งสองแล้วก็มือออกอ่าพอเราหนูจับอ่ะเราสังเกตเลยว่าไอเนี้ยเห็นเหลี่ยมมันขยับกระดึกกระดึกแต่ถ้าถามว่า
แสดงออกมาดีนะ
แสดงว่าผลผลลัพธ์ออกมาดีแสดงว่ามันรู้สึกว่ามันสู้อะไรเราไม่ได้เลยสมมติถ้าเธอฝึกเข้มๆอย่างนี้นะไม่เกินอีกเดือนนึงอ่ะไอตัวเนี้ยกลายเป็นหมาจ่องไปเลยแล้วก็ฝึกมาเรื่อยๆแสดงว่าภาพจำของเขาอ่ะเขามองว่าน้องบีอ่ะกระจอกกว่านี้
โอ้
แต่วันนี้น้องบีแบบทำอะไรที่แบบปุ๊บปั๊บมากไง
ดูดูเจ๋งมากเลยอ่ะ
ดูเจ๋งมากดูแบบโอ้โหดูพาวมากเพราะฉะนั้นคือเขาไม่
ใช่เพราะว่าปกติคือไม่ไม่ค่อยได้เต็มร้อยเขาเพราะเขาแรงเยอะด้วย
อ่าฮะเขาก็เลยรอจังหวะที่เราเผลอดูเผลอดูเผลอที่สุดดูอ่อนแอที่สุด
ใส่เธอสองรอบ
เดี๋ยวแม่งก็มีอีก นอกจากว่ามันจะจะหมดหรือยัง
นี่ก็นี่ก็ไม่เคยโดนเหมือนกันครับสองคนไม่เคยโดนไม่เคยเห็นอย่างนี้เลย
เพราะว่าตาตอนนี้ตามันไม่มันไม่มันไม่ wide eye เหมือนตอนที่ผมมองนะตาตอนนี้จะสังเกตว่าตามัน amber ถ้าสังเกตจริงๆอ่ะเวลาที่ตามัน wide eye เฉพาะตาสีน้ำตาลนี้นะตาจะเหลือจุดเล็กๆจุดดำมันใหญ่มาก
อืม
เห็นปะ
เออใช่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 
เห็นปะตอนมันตา wide eye อ่ะตามันจะจุดเดียว
จะเห็นใหญ่กว่า จะจิ๊กจิ๊ก
จิ๊กเดียวเลยเหมือนเหมือนเอาเอาปากกาจิ้มเออแต่ตอนนี้จะเห็นว่ามันเหมือนปากกาเมจิกหัวใหญ่อ่ะ
ปากกามาจิ้ม เริ่มบี้เริ่มบี้
ใช่ครับ เห็นไหมตามันจะเปลี่ยนเพราะฉะนั้นหูหางตาสุนัขมันไม่หลอกเราหรอกแล้วมันมองยกหน้าแล้วตา
มันก็เห็นถึงความสบายใจของเขาเหมือนกันนะ
ก็ให้เขาอยู่ในสภาพที่เขาต่อรองเราไม่ได้ครับบ่อยๆเข้าเดี๋ยวเขาก็ชินเพราะจริงๆอย่างที่ผมบอกไปอะว่าเรานอกจากเราสอนเป็นแล้วอะเราต้องทำจนสม่ำเสมอจนมันชินมันชินอะมันถึงจะเก่ง
ที่เสร็จ
ดูชิลแหมแต่โดนไปสองดอกระวังหน่อยนะช่วงนี้แต่ถ้าเราตั้งรับดีมันไม่เห็นภาพที่เรากลัวครับหรือเราโวยวายอ่ะมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ผลจะหลับแล้ว ตาจะปิดโอแหละดูจากสภาพการแล้ววันนี้กับสิ่งที่มันทำกับตะกี้ก็น่าโอละ
นี่
ปีบอกเอาละยากแล้วกูกูจะเข้าคุยกับหมาด้วยยากแล้วเนี่ย แต่แต่แต่ตั้งสตินิดนึงมันทำได้ครับคือผมไม่ได้บอกว่าห้ามทำไงแค่จังหวะให้เราเป็นคนกลับเป็นคนเริ่มโอเคล่ะเพราะว่าซ้อมมากกว่านี้ไม่ได้หรอกแต่มันเครียดมากจนมันลืมกลืนน้ำลายตอนนี้น้ำลายไหล
โอ้ ใช่โอ้โห น้ำลาย